สายัง
รับพร
รับพรนะครับ
ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันคริสต์มาสนะครับ Happy New Year นะครับมารับพร
อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ในวันคริสต์มาสนะครับ ขอให้ เอฟซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ยะถา สัพพิติโย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ผมก็มาอีกครั้งหนึ่ง พาชมบรรยากาศหน้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็มีรถจอดอยู่บริเวณด้านหน้านี้ เยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เฉพาะแถวด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายมือผม เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศ โอ้ได้ยินเสียงระฆังตีแล้วนะครับ หลวงปู่น่าจะลงแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมก็เพิ่งมาถึงขณะนี้ก็เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ นี่ครับ บริเวณทางเข้าด้านหน้ากุฏิของหลวงปู่นะครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะท่านผู้ชม ดูแม่ค้าพ่อค้าลอตเตอรี่เต็มครับ สวัสดีครับ โอ้รับโชคอีกแล้ว เสียงระฆังตีแล้วหลวงปู่ลงแล้วมั้งเนี่ยนี่ครับ หนาวปะ
หนาวหนาวหนาว
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในก็มีรถจอดอยู่หลายคันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เสียงของตีแล้ว หลวงปู่น่าจะลงแล้วนะครับ เสียงเพลงของโรงทานตัดผมของวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์นะครับ เขามาบริการตัดผมอยู่ตรงลานพญานาคนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น รูปเหมือนองค์ยืนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับกำลังสร้างฐานอยู่นะครับ จะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกันกับ รูปเหมือนองค์นั่งนะครับที่อยู่ริมถนน ทางหลวงหมายเลขสิบสองเส้นกาฬสินธุ์ไปจังหวัดมุกดาหารครับ ด้านในตอนนี้นะครับหลวงปู่น่าจะลงมา รับลูกศิษย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะ
วิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวะโมโล
หลวงปู่ลงมาแล้วนะครับ
เปตยาจักุมาเอกราชานิสวันโนปัตเวปปะโสตตังนามาสามิหเรสวานาปัตเวปปะสันตยาจโกตาวิหเรมุริติเยธัมมนาเวตกุสาปทังเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมาตุโพธานังนมาตุโพธิยานโมวิโมตานังนโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวะโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกรรมังปณิติเตปทังกินาปทังกินานิกัตตวานรมันตเต
ตอนนี้คน
ปทังกิเน ต่อไปกล่าวคำถวาย ผ้าไตรจีวรแล้วก็สังฆทานแล้วก็จตุปัจจัย โดยพร้อมเพรียงกัน อ่าว่านะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ติจีวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากั ง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมทั้งสังฆทาน
พร้อมทั้งสังฆทาน
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ ของถวายก็วางได้ที่โต๊ะรับประเคนเลยเด้อ เพราะว่าองค์หลวงปู่ได้จับผ้ารับประเคนอยู่ต่อไปก็เตรียมตัวกรวดน้ำรับพร
รับพรนะครับ
ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันคริสต์มาสนะครับ Happy New Year นะครับมารับพร
อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ในวันคริสต์มาสนะครับ ขอให้เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
สาธุสา
สาธ
สาธ
ุ สาธุ
ุ
สาธุ อนุโมทามิ สาธุ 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 อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับที่ได้ร่วมกันถวายผ้าไตรได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยพร้อมทั้งกับร่วมบุญนะครับถมดินสร้างมหาเจดีย์ร่วมกับองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโททุกท่านทุกคนก็ขออนุโมทนาบุญนะบุญใดที่พวกเราเคยสร้างสมมาก็ขอให้ส่งผลนะเป็นผลดีนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายก็ขอให้ร่ำรวย นะช่วงนี้ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับนิมนต์เข้ากราบนมัสการองค์พระแม่ครูบาอาจารย์ในด้านหน้านะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นญาติธรรมที่นั่งอยู่ด้านขวามือนะครับเพื่อเข้ากราบสักการะเป็นลำดับต่อไปนะครับกราบนิมนต์นะครับ